สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Rov เกมใหม่ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผิด <laughs> โอเค จะได้เล่นแล้ว จะได้เล่นแล้ว เตรียมพร้อมเรียบร้อย เตรียมพร้อม เหลืออีกสองคนอะ เหลืออีกสองคน คนสุดท้าย อ้าวเพื่อน เอาไหม บางคนก็แบบอยู่เหมือนเดิมอ่ะ เออคันจมูก อีกแล้วว่าสองคนนี้ ทำไมทำไมไม่กดอ่ะ ไม่รู้หรอว่าเขาทำยังไงกัน งง เฮ้ยมีคนที่ลายเหมือนผมด้วยอะ ลายผมเป็นตัวด้านซ้าย เอ้ยด้านซ้าย อ่าไม่ทัน ผมมีตัวละครอยู่นะ
Courage, my friend. Courage.
แต่ไม่เอาตัวนี้ เอ๊ะหรือเอาตัวนี้ดี เอาตัวนี้นี่แหละ เอาตัว โอเค ต้องรอสามสิบเอ็ดสามสิบยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสามเอายัง ยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด โห skin อื่นที่เท่มากเลย skin นี้เท่ด้วย เจ็ดหกห้า สี่ สาม สองหนึ่ง ได้เล่นแล้วเย่ ฮ่าฮ่าฮ่าผมเป เป็นตัวด้านบนนะชื่ออะไรไม่รู้อะเป็นตัวด้านบนอยู่ด้านซ้ายอยู่ด้านซ้ายนะ ไม่ได้ไม่ใช่ซ้ายสุดเป็น แบบ ซ้ายสุดและเป็นข้างหน้า <laughs> งงไหม น่าจะงงกันแหละ เออ ผมโหลดเสร็จก่อน โหลดเสร็จก่อน เสร็จกี่ไหม โหลดเสร็จยัง มีแต่คนเนี้ยที่ยังโหลดยังไม่เสร็จอะ แต่คันจมูกว่าเลยสิ เสร็จยัง ทำไม ผมเล่นใน iPad ซึ่งผมจะต้องตั้ง
Welcome to Arena of Valor.
<laughs> อุ้ยตกใจ ใคร ใครป้องกันตัวไปก่อน
Blood.
นี่ก่อนควบคุม อุ้ย อุ้ย ป้องกันตัวป้องกันตัวป้องกันตัวโอ้อากำลังจะโดนกำลังจะโดน ไปละ ไปละ ดูแน่ดูแน่ เฮ้ยจะตายแล้วตัวนี้จะตายแล้ว ตัวเองนี่แหละตาย <laughs> ตัว ตัวผมนี่แหละจะตายโอ้โหตาย ไม่นะ โอเค โอ้ แอบก่อน นี่ศัตรูจะมองไม่เห็นนะถ้าอยู่ในนี้ ลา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  อืม อืมเฮ้ย เฮ้ยเราไปเกินกลัว เพื่อน มันอยู่ฝั่งนู้นก็หมดเลยอะ ไปฝั่งนู้นดีกว่า มีบอสใหญ่อยู่ตรงนี้
An ally
เพื่อนอย่าอยู่คนเดียวขออยู่ด้วย ขออยู่ด้วย ขออยู่ นี่ นี่ เพิ่มเลือดตัวเองก่อน อุ้ย เฮ้ยกำลังจะโดนกำลังจะโดนตาย
Been defeated.
ตายเอง เพื่อนไม่ช่วยเลยอะ เดี๋ยวก่อนนะ ซื้อของก่อนจ้าซื้อของก่อน
An ally has been defeated.
ผมว่าผมชิดอันนี้ไว้ดีกว่า
Has been defeated.
ชิด ล่างไว้ก่อน
Enemy double
ผมไม่มีใครเห็นหรอกมั้ง
An enemy has been defeated.
ลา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  เฮ้ยตัวอะไร เพื่อนอยู่นี่กันหมดเลย
Executed.
ฮันเกส ไปก่อนกองทัพ กองทัพทีมสีฟ้าไม่รู้จะชนะตอนไหน ตามเพื่อนเอาตามเพื่อนเอาตามเพื่อนเอาไปเลย กดหมดเลยเมื่อกี้ กดกดลดความเร็วป้องกันแล้วก็ควบคุมนี่กดพร้อมกันเลย โอเค พังเรียบร้อยพังเครื่องจักรเรียบร้อย
Your, your team has destroyed a tower.
ไม่ถูกแช่แข็ง ถูกแช่แข็งเมื่อกี้ ป้องกันตัว เราเสียป้อมอ้าว
Has been destroyed.
มันวิ่งได้ไหม
Onslaught.
มันเราจะทำยังไงดี ให้ทีมเราชนะ
Ally has been defeated.
เพื่อนมาดี ใครทำอะไร
Team has destroyed tower.
ใครทำอะไร ใครทำ
Your tower has been destroyed.
ไร อาตักอานิเกตหวัดดีหวัดดี ถ้าเราตี มันมาตีเลยมันจะมาตี โอ้โหออกมาข้างนอกเลยออกมาข้างนอกเลย
Where's the candy at?
โอเค อู้อู้ มีของที่เรายังไม่ได้ซื้อ
Shut down.
อืม อืม อยู่นิ่งๆไปเลย อยู่นิ่ง ช่วยด้วยช่วยด้วยเราตายแยก
Enemy ultimate.
You bully.
ตาย อีกสิบเจ็ดวิ ห้าสิบสี่ สามสิบสองสิบเอ็ด สิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
Your tower has been destroyed.
เอา มันเป็นเพราะแพนด้าแพนด้าเสีย แพนด้าทำให้เราเสียป้อม
An ally has been defeated.
ด้า แพนด้านายต้องโดนไอ้แพนด้า
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ช้าเลยนะ ช้าเลยนะจงหยุดช้าเลยนะ
An enemy has been defeated.
เราเสียป้อมไปหนึ่ง
You seek.
ขอไปหาเพื่อนดีกว่าอยู่คนเดียวมันไม่สนุก อยู่คนเดียวมัน อยู่คนเดียวมันเหงาอ่ะ อยู่คนเดียวมันเหงา
An ally has been defeated.
โอ้โอ้ทำเสียงผมเป็นไรปะเนี่ย ช้าเลยนะช้าเลยนะ
Enemy You have been defeated.
หก วี เอส สิบสี่
An enemy has been defeated.
ดูแมปก่อน แผนที่
An enemy has been defeated.
The enemy the enemy
Double kill.
ไม่มีทางชนะหรอก
Executed.
เฮ้ยพาใครมาน่ะพาใครมานะพาใครมาพาใครมาพาใครมา <laughs> เข้าไม่ได้ เสียใจดูเสียใจ เข้าไม่ได้โอ้ยจะสู้ได้มีฮะ เฮ้ยอืมป้องกันตัวไว้ก่อน หลบตรงนี้ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เนี่ยหลบตรงนี้ไม่เป็นไรหรอกมั้งไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงไม่เป็นไรเลย นะ อุ้ยอุ้ย เฮ้ย ตีตีป๊บป๊บป๊บกดทุกอย่างกดทุกอย่าง ตายแน่ผมผมตายแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
An enemy has been defeated.
You bully.
You have been defeated.
เราจะตายยังเราจะแพ้ยังเนี่ย
Your tower has been destroyed.
เสียป้อมไปหนึ่ง มันเป็นเพราะ แพนด้า
An enemy has been defeated.
จริง แพนด้าตัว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 อ่ะมันตายมันตายแล้ว
Enemy double kill.
เนี่ยแพนด้าอยู่ตรงไหนตรงเนี้ย
An enemy has been defeated.
โอ้ ย
An enemy has been defeated.
เก่งมาก
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ขอพิมพ์ดีกว่า ตาย ตลอด ตายตลอด จริง
Where's the candy at?
ตายตลอดเลย โอเค โอเค อื
Your team, team destroyed a tower.
ม โอ้ยเฮ้ย
I
พูดอะไรดี
defeated. We can turn this around.
โอ้ยใครเอาไปอีกเดียวเดียว ตายหมดเลยตายหมดเลยไป อย่ามูอยู่ใกล้ เอ้าเอ้าคนอื่นหายไปไหนหมด อยู่กับเพื่อนดีกว่า โอ้โห เอ้ย
Tower has been destroyed.
เพื่อนเดี๋ยวเราช่วย
An ally has been defeated.
Executed.
โอเค โอเค เคร
Your tower has been destroyed.
แอบไม่มีใครรู้
Has defeated.
โอ้โห ตายแล้วสอง ไม่
Where's the candy at?
เอ้า ศพใครนอนอยู่ตรงนี้ เป็นเพราะนายใช่ไหม นายใช่ไหม นายเหรอ ตายเลยอ่ะ ศพคนนี้ใช่ไหมศพคนเนี้ย โอเค นั่นไงว่าละ แต่ขอไปหาเพื่อนดีกว่า ไปไปช่วยเพื่อน โดนไปให้หมด โดนไปให้หมด ลืม เพื่อนอยู่นู่นกัน เพื่อนอยู่นู่น เพื่อนอยู่นู่น เพื่อนอยู่นู่น
An enemy has been defeated. An, an enemy has been defeated. An ally has been defeated.
แพนด้าอีกแล้วเหรอ เป็นด้าจงไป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 
Tower is destroyed.
ตายแล้ว
An enemy has been defeated.
อุ้ย อุ้ย ไปดิ ปิดไลน์ปิดไลน์เดี๋ยวก่อน
Your team
โอ้โหโอ้โห
tower.
เมื่อกี้ทีนึงป้อมแตกเลยอะ เลือดน้อยมากอะตอนเนี้ย เลือดน้อยมาก
An ally has been defeated.
ทำไมการแข่งขันครั้งนี้มันนานจังเลยเนี่ย นานมากอะ
You have been defeated.
จะชนะตอนไหน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ตอนนี้ ตรงนี้คือตีกันอยู่ ดูสาเหตุการตาย
An ally has been defeated.
โจมตีธรรมดา
Double kill. Triple kill. Shut down.
<laughs> ซื้อ ซื้อหมด พลังการต่อสู้นี่คือน่าจะดี
Has appeared. Prepare for the final battle. Your tower has been destroyed.
เฮ้ย เอ้า ป้อมเราหมด อ๋อ นี่ เหลือป้อมอีกอันนึง ใครทำอะไร ใครทำอะไร สงสัยว่าตอนนี้มันจะแพ้หรือเปล่าเนี่ย
Everyone meet Alice.
เฮ้ย เราจะแพ้แล้วทุกคน ไม่นะ เราจะแพ้เหรอ ไม่นะ
Detective Alice?
Keep an eye on Slayer. An ally has been defeated. Keep an eye on our Sage Golem.
I hide. Freeze tag!
Enemy has been defeated.
เงียบเลยเมื่อกี้
You have been defeated.
You bully.
แพ้แน่ แพ้แน่ แพ้แน่นอน ไม่อยากแพ้ ไม่อยากแพ้ คือมันไม่ได้เป็นเพราะผม เป็นเพราะทั้งอีกสามคน
Executed.
อ้าว เอาป้อมเราแตกหมดแล้วอะ
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย จบกันตานี้ จบกันแล้ว คือผมคิดว่าจะเอาแค่ตาเดียวแต่แพ้
Down. An enemy has been defeated.
อะเอาเราเกิดแล้ว เราเกิดแล้ว ตายหมดเลย
Dominating.
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมากันเยอะจังเลย โอ้โหเยอะมาก เฮ้ยทำไมมันเยอะจังเลยอะผิดปกติละ ปกติละ ผิดปกติ
Where's the candy at?
อืม เออ ตายเกลี้ยงไม่เหลือ ตายเกลี้ยงไม่เหลือแต่อย่ามาทางนี้ กดรัวเลยตอนนี้ผม กดแบบตรงที่มันแบบกำมืออย่างนี้ ดู skill กันกดกดรัว ลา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 
You have been defeated. Legendary.
รอดไหม
An enemy has been defeated.
เฮ้ยจะชนะบ้างไหม ตามเลยจะชนะไหมเนี่ย จะชนะไหม อันนี้เป็นสามเหลี่ยม วงกลม สามเหลี่ยม ปีศาจที่อยู่ตรงนี้มันอยู่ไหน
An enemy has been defeated.
เป็นบอสอะเหมือนบอส
An ally has been defeated.
นี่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 ต้องเจอ ต้องเจอ ต้องเจอเรา ช้าเลยเจอเชอเลยเชอเลยช้าเลยตายให้หมดตายให้หมดตายให้หมด
An enemy has been defeated.
ไปใช้พลังเยอะมากเลยนะ
An enemy has been defeated.
ของนี่มันซื้อไม่ทำไมมันไม่มีซื้อเลย เราไม่พอหรือเปล่า
Ultimate.
เยอะจังเลย โอ้โห เดี๋ยวทำไมมันเยอะจังเลย โอ้ เพื่อนเป็นเพราะเพื่อน เป็นเพราะเพื่อนแท้ๆเลยไม่ได้ผิดเพราะผม แต่ผมก็ผิด เอ๊ะหรือเปล่า คนนี้ชนะ คนนี้เป็น เอ็ม วี พี ถูกใจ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 ทุกคนมีใครถูกใจผมไหม มีใครกด ถูกไหม ไม่ได้ยอดเลย Level up level เก้าแล้วจ้ะ เฮ้ย ได้รางวัล ได้ตัวนี้เหรอ เดี๋ยวกดอ๋อ เป็น skin เป็น skin น่ารักอ่ะ คลิปนี้นานมาก คลิปนี้นานเกิน โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันนะครับแต่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่ง กุ๊กกิ๊งกุ๊กกิ๊งกุ๊กกิ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย